สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ วัดท่าโพสีนะครับตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ครับ เอาพอๆกันครับเมื่อนี้สวัสดแจ้งจางปางกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาอุ๋งอิงก็มาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่มอส มาฮอดตอนใด
ชิมได้เลยนะคะ
<laughs>
เกือบเป็นเมา
เออ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
สวัสดีจ้าแม่เวอร์เปิด
ตะไคร้
เวอร์สเตอร์รูดมาแล้วมือนี่
อร่อยไหมวันนี้ทำน้ำพริกน้ำพริกกะทิเทียบขืนไม่ฝืนน้ำพริกน้ำพริก
เออ
น้ำพริกในพี่กะทิอร่อย
อุ๋งอิงก็มาแล้วครับโอ้พี่น้องมาปูสาดล้อเดี๋ยว
น้ำพริกอร่อยดีค่ะ ฟรีมาจากใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี
<laughs>
นะคะ
พ่อเอกอยู่ข้างหลังครับพ่อ
เก่งมากค่ะ
ครับ
ไม่ได้เล่นจ้าทุ่มหนึ่งค่ะ
บ่ได้เอามาครับ ครับ
นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจวันนี้แวะเข้ามาชิมได้นะคะ
มื้อนี้บ่ได้เอามา
บูธกะทิอร่อยดีวันนี้แจกชิมฟรีข้าวหนึ่งบาทนะคะเปียกปูนใบเตยนะคะใครที่สนใจวันนี้แวะมาชิมได้นะคะแจกฟรีทางด้านนี้เลยนะคะคุณแม่มาชิมได้ข้าวหนึ่งบาทนะคะแจกให้ชิมฟรีนะคะเปียกปูนใบเตยจากกะทิอร่อยดีเดินมาชิมได้เลยนะคะก่อนจะไปใกล้จะกลับนะคะวันนี้อยู่ไม่นานนะคะเดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งจะกลับแล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบชิมเลย
ครับ พ่อสั่งทั้งเพจได้เลยครับ ครับ ถึงเราจะได้เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับ เรียนมาจากบ้านอุ๋งอิงหนึ่งร้อยกิโลพอดี นะครับ เสียงเจ้าเจ้าเด้อ
นะคะเมื่อกี้จะกลับสองทุ่มอันนี้เลื่อนกลับแล้วเพราะต้องรีบนะคะใครไม่ชิมก็จะกลับแล้วค่ะ
เมียนครับพ่อ
น้อยใจ นะคะ มาชิมได้นะคะเปียกปูนใบเตยนะคะ
เอาคือบ่ใส่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
หยิบได้เลยนะคะเปียกปูนใบเตยนะคะจากกะทิอร่อยดีนะคะอยู่อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะบูธเขียวๆนะคะอยู่ตรงข้ามกับ
สวัสดีครับ มีแต่คนถามหาเสี่ยแม่งอิงเขาพลาดแล้ว
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
เออ
นะคะพร้อมยังเอ่ยนะคะเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ส่งให้เลยนะคะได้ประชาสัมพันธ์นะคะเนาะสลับกันนะคะ
หมอลำเพลินเงินล้าน
โอเคค่ะนะเดี๋ยวเราจะได้ส่งต่อนะคะการประชาสัมพันธ์ให้กับทางบูธเอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบได้ประชาสัมพันธ์ต่อแล้วกันนะคะ
ในงานฉลองหนึ่งร้อยเก้าปี และงานประจำปี ณวัดท่าโพสีตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกสิบแปดนี้ยี่สิบเอ็ด
โอ้ทางเขาไฟประดับยางงามเลยครับพี่น้องครับ
มีนาคมหกสิบแปดนี้
สุดยอดเลย
พบกับความยิ่งใหญ่สุดอลังการคอนเสิร์ตหมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อย
ว้าวพี่น้องมาแล้ว
ไป บ้านอุ้งอิงไปสองเทื่อ อันบ่ได้ถ่ายรวมน้ำแดงเกลือ
<laughs> ได้ท้ายแท้ละมือเนี่ยติ
วันนี้ได้ถ่าย เทื่อที่สิบสองเลยนี่
ปานแม่เบิ้งสิบสองเที่ยแล้ว
แม่น น่าจะรวยกลับไป
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมงานโดยหนุ่มโจยมนิน
ปา ด
วันที่สิบสองนี่ไปสาวน้อยสองอยู่อยู่บ้านเจ้าของแถวบ้านอุ้งอิงล่ะ
นามวงศา สายใหญ่ ออมแอมเพชรบ้านแพงและมาพร้อมกับสาวน้อย้มหัศจรรย์น้องอุ๋ง
โอ
ฟังข่าวว่าฝนตกคำพนางนั่น
อิ๋ง
ครับ โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งอุบลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เบิ่งสาวน้อยจากเที่ยไปปีนี้ นี่เที่ยแรกเลยแม่นบ่โอ้ต้องเอาให้คุ้มต้องแจ้ง ครับผม ครับ โอ้
หกสิบแปด นี้ งานประจำปีณวัดท่าโพสีตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดม
สวัสดีครับพี่เบนซ์
สี่สาวน้อย
ขึ้นมาจากโมงแล้วครับ
มาฮอดพี่แจ้งพอดีเจ็ดโมง นอนบ้านอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
โอ้
บัตรร้อยสี่สิบบาท
พ่อมาฮอดโดนไปครับเนี่ย เขาก็มาฮอด อืม นี่ครับภาพน่ารักน่ารักนะครับ เอฟ ซี ทุกจังหวัดทุกอำเภอว่าแต่ว่าไปแสดงใส่ครับผุดไม้แล้วผุดโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับเด้อพี่น้องที่อยู่ ภายในนะครับเนาะ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับทีมงานการแสดงครับช่วงนี้ ขอความกรุณานะครับ ออกสู่ด้านนอก ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าทางทีมงานเฮานะครับก็จะเริ่มเปิดทำการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ สำหรับพี่พี่น้องที่อยู่ทางด้านในนะครับเด้อ ที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเนาะ ขอความกรุณานะครับออกสู่รอบนอกก่อนนะครับเนาะ เพื่อทางทีมงานนะครับจะได้เปิดทำการจำหน่ายบัตรจองตั๋ว
เน็ตหลุดดีไหมพี่เบน
พอได้อยู่ครับ
นะครับ
เอส
แมน พอได้อยู่
มือนครับอุ๋งอิงมีรับเชิญมือนมีสองงานนะครับ เอ้ยพุ่นล่ะ เอ้ยขี้อ้อนแล้วอลิสขี้อ้อนแล้วไปซื้อบัตรครับโอ้โห สวัสดีครับ ในเนื้อบ่บูดบ่เสียบ่เหม็นบ่เน่า สวัสดีครับอ้าวเจอกันอีกแล้ว ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับสคริปต์ใหม่สุดมัน นะครับครูปอกำลังเฮ็ดโชว์ใหม่ นะครับวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สามสิบนะครับหกวัน หกร้อยหกสิบบาทนะครับบัญชีเดิมเมื่อไหร่เดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ที่กำลังเปิดจำหน่ายบัตรจองตั๋วนะครับกำลังเคลียร์คน <laughs> สวัสดีครับ
นอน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  ไม่ว่าไม่นมไปกินได้
<laughs> โอ้ยไปเปลี่ยนรองเท้าไปเปลี่ยนรองเท้าไป บ่คือจังใดคู่นั่นล่ะงามแล้ว
ว่าคือยังนี่มันคือผีบ้า
<laughs> คือเด็กญี่ปุ่นเนาะ สถานที่ดีหลายครับพี่น้องครับห้องน้ำห้องท่าสะดวก สุดยอดเลยครับ
อ่าพร้อมหรือยัง เดี๋ยวพี่จะจับเวลานะยี่สิบวินาทีเนาะห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นนะคะถ้าวางถ้าตกถ้าหล่นเดี๋ยวพี่จะเป็นพริกแกงให้นะแต่ถ้าไม่ตกไม่หล่นนี่เลยรับไปเลยค่ะนะคะแก้วน้ำหนึ่งใบเอาเลย พี่จะจับเวลาอ่ะเริ่มเลยค่ะ พี่จะจับเวลาทิ้งนะคะ
ใส่ชุดนี้คือดีดใช่ปะ
ได้ไหม
<laughs>
เอ๊บเอ๊บใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ หก วันนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ หกร้อยหกสิบหก บาท บัญชีเดิมเมื่อใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ